มันเป็นไปไม่ได้แค่เราเลี้ยงดูต้นมาให้อาหารเขามา เรื่องโลจิสติกขนส่งค่าแรงงานค่าอะไรมันเป็นไปไม่ได้จริงๆถ้าทำได้เนี่ยทำให้เลยทำให้เลยเพราะว่าเราก็ยังคุยกับภรรยาโอ้โหนี่ถ้าเกิดเราทำได้ทุเรียนลูกละ100ป่านนี้เรารวยไปถึงไหนแล้วเนี่ย แต่มันไม่ได้อะในความเป็นจริง
ก็เรียกว่าเหนื่อยใจนะคะ
logic คือมันไม่ได้
เพราะกว่าจะดูแลจนได้ทุเรียนสักลูกหนึ่งมาขายเนี่ย มันเสียทั้งแรงแล้วก็ต้นทุนไปเยอะจริงๆ แต่ว่าเหล่ามิจฉาชีพค่ะ ทั้งเอารูปและชื่อเสียงตัวเองไปเปิดเพจ Facebook นะคะ หลอกให้คนซื้อทุเรียนทำให้คุณชาคริต แย้มนามบอกทนไม่ไหวแล้ว แม้จะแจ้งความไปตั้งแต่เมื่อปลายปีก่อนค่ะ แต่มิจฉาชีพดูจะไม่เกรงไม่กลัวอะไรเลยนะคะ แถมเปิดเพจเพิ่มมากขึ้นอีก พอตำรวจลองสืบสาวดูพบว่าทำกันเป็นขบวนการเลยคุณผู้ชม มีการใช้บัญชีม้าหรือว่าบัญชีที่เปิดเพื่อใช้กระทำความผิดโดยเฉพาะจำนวนหลายสิบบัญชีนะคะ แถมตัวเพจ Facebook ของมิจฉาชีพยังมีการซื้อโฆษณาก็คือยิงแอดเลยค่ะ โดยการเลือกกลุ่มเป้าหมายเป็นคนอายุ 50 ปีขึ้นไปนะคะ เพราะเป็นช่วงอายุที่ตัดสินใจอะไรไว มีกำลังซื้อ แล้วก็เล่นโซเชียลมีเดียไม่เก่งเท่าวัยรุ่นอาจจะแบบไม่ทันไปส่องว่าเอ๊ะอันนี้ใช่ตัวจริงหรือเปล่า ซึ่งคุณชาคริตอัปเดตว่าตอนนี้ตามจับคนร้ายได้จำนวนหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่สามารถสาวถึงต้นตอของกระบวนการได้ เดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะว่าเอ๊ะตอนนี้คืบหน้าถึงไหนแล้วนะคะ
ซึ้งอ่ะก็แบบว่าคุณเก่งมากอ่ะผมก็ยังบอกอีกว่าทำไมคนเก่งๆอย่างคุณถึงไม่เอา ความสามารถ ความรู้ IQ ของคุณเนี่ยไปทำในสิ่งที่มันแบบดีต่อครอบครัวดีไม่ต้องดีต่อประเทศชาติก็ได้ดีต่อตัวเองอ่ะดีต่อครอบครัวผมเชื่อว่าคุณทำได้ไม่ใช่แบบมา หากินง่ายๆแบบนี้ ก็รู้พอประมาณว่าอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเองก็พูดมากไม่ได้หรอกครับมันก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจแล้วเราเองก็ไม่ใช่เป็นเพจเดียวเป็นเจ้าเดียวที่เสียหายนะไม่ว่าจะเป็นครีมอื่นๆ หรือแม่ค้าอื่นที่เป็นออนไลน์ก็โดนกันเยอะหรือแม้แต่บางคนที่ถูกหลอกซื้อ ก็ยังมีจริงๆอ่ะเพราะไปคิดว่าถูกและดี <laughs> มันมีแต่ว่า มันยากอ่ะ
เรื่องความคืบหน้าของคดีตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานนะคะ ทางชาคริตมีการติดต่อไปทางศูนย์ Facebook ถึงสิงคโปร์นะคะ เพื่อให้ปิด IP ของมิจฉาชีพไปแล้ว แต่ตามปิดเท่าไหร่ มันไม่หมดสักทีคุณผู้ชม มันงอกขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ก็เลยวอนผู้เสียหายทุกคนให้ไปแจ้งความไว้ เพราะยิ่งมีจำนวนผู้เสียหายมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยตำรวจก็จะทำงานง่ายขึ้นแล้วก็ไวมากขึ้นด้วยนะคะ